สวัสดีครับสวัสดีที่ทุกท่านครับผม ครับเป็นไปในแนวทางใดสำหรับตัวเลขอาจารย์ไข่งวดนี้ครับผมซึ่งหลังจากที่พุ่มเพิ่นมาเขียนให้แล้วเนาะ แอดกะนำเสนอลงไปเมื่อวานนี้ครับผม FC หลายๆท่านก็คือสิได้เบิ่งแล้วล่ะนะเอาเดี๋ยวไปเบิ่งความคืบหน้าในส่วนกุฏิของพระอาจารย์กันครับผม ครับ อ่ะ นี่ก็ จากที่เคยโล่งครับผม อาจารย์เพิ่น เฮ็ด ในส่วนของฝาครับผม เอาฝาเชล่านี่แหละครับมาแอมแล้วก็ก่อขึ้นข้างหน้าครับกันฝนสาดครับก้อนหน้านี้ฝนสาดเนาะเพิ่นก็เลยต้องเฮ็ดครับผม ตอนนี้ก็ ประมาณ 90% แล้วครับ แล้วเสร็จ 90% แล้วก็เหลือแต่ประตูครับหน้าต่างนี่แหละครับ อันนี้เป็นด้านนอกนะครับเบื้องด้านนอกกันก่อน นะครับ เหลือเฉพาะในส่วนของหน้าต่างครับผม ก็คิดว่า อีกบ่โดนก็คือสิแล้วอยู่ดอกครับผม ในส่วนหน้าต่างครับ ตอนนี้สร้างเพิ่นกะเก็บของออกไปหมดแล้วครับ เพราะว่า อาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดไปตามงบประมาณที่มีนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ้งข้างบนกันครับผม นะครับนี่ก็เป็นส่วนข้างบน กุฏิของพระอาจารย์ครับผม กับงามอยู่ครับสร้างกับฝีมือดีขนาดเลยครับ
นั่นบอกพ่อใหญ่นั่นน่ะประตูเพิ่นใช้อยู่ซุมื้อ
ครับ ส่วนหน้าต่างส่วนประตูครับที่เหลือตอนนี้ก็ใส่ประตูชั่วคราวไปก่อนครับสีเขียวๆนี่แหละ พ่อ กันมาหน่อยมันขึ้นมาเล่น <laughs> กับบ่หลายครับหน้าต่างก็ มีทั้งหมด9บานครับ อาจารย์เพิ่นว่าสิเฮ็ดบานหน้าต่างเฮ็ดเป็นกระจกว่าซั่น มันจั่งค่อยเบิ่งโล่งเนาะ เปิดก็เปิดได้เต็มที่ แล้วก็ลมก็สิได้เข้า
ให้ทายมันก็ชื่อ
เอา นี่นะครับเนาะ
มันก็สิว่า โอ้ พระมหาเป็นคนว่า
นี่ก็เป็นความคืบหน้าในส่วนของกุฏิของอาจารย์ครับ ที่เพิ่นเฮ็ดครับผม หลังจากที่เอฟซีเพิ่นซอยมาผู้ละนิดผู้ละหน่อยครับผม สายบุญเนาะ แอดกะอนุโมทนาสาธุบุญนำครับผม โอ้ ฝนก็เริ่มลงมาแล้ว แอดว่าจะนั่งวิเคราะห์เลขสู่ฟังอยู่ เอา ลองเบิ่งได้จังใด ได้ยิน คือสิพอจะสิได้ยินอยู่ดอกนะครับเนาะ เดี๋ยวต่อไปก็มาเบิ่งในส่วนตัวเลขของพระอาจารย์เพิ่นครับผม ครับผม เดี๋ยวต่อไปเฮาก็มาเบิ่งในส่วนของวิเคราะห์นะครับ อันนี้คือในส่วนตัวของแอดครับผม ในส่วนตัวเลขของอาจารย์ไข่ที่เพิ่นให้มาครับ หลังจากที่คลิปแรกเลยครับ ปริศนาที่อาจารย์เพิ่นให้ก็คือจิ้งจกสองตัวเนาะครับ อยู่บนขื่อเนาะครับ กาตัวเลขที่คิดว่าน่าจะเป็นก็คือ 72 เอฟซีหลายๆ ท่านก็มีความคิดเห็นเดียวกันครับผม ก็น่าจะเป็นตัว 72 นี่แหละนะครับ 72 แต่อย่าลืมนะครับ จิ้งจกสองตัวครับ อาจจะเป็น 72 อาจจะเป็น 77 ก็เป็นไปได้คือกันนะครับ ให้เอาเป็นตัวกันไว้แล้วกันเนาะ สำหรับในส่วนของ 77 ครับผม มีความเป็นไปได้ครับ แล้วหลังจากนั้นครับ วันต่อมาหลังจากที่ได้ลงคลิปแรกไปแล้ว ที่จริงอาจารย์เพิ่นว่างวดนี้น่าจะได้แค่ปัญหาเดียวนั่นล่ะ น่าจะมีแค่นั้น แต่บังเอิญว่าคืนถัดมาครับ ปู่ภูมิเพิ่นมาเขียนเลขให้เนาะ เนี่ยครับ แต่ว่าไว้ลงบัญชีไว้โลด ก็สั่น คลิปก่อนหน้านี้แอดก็ได้ เอ๊ะ หรือว่าเอามาวิเคราะห์กันนะครับ คำเว้านี่ลงบัญชีไว้โลด หรือว่าตัวเลขจะอยู่ในบัญชีครับ แต่ว่ามาคิดเบิ่งจังหนึ่งแล้วแอดว่าบ่น่าจะเป็นไปได้ครับ บ่น่าจะแม่นดอก เพราะว่าเพิ่นเขียนตัวเลขมาให้อยู่แหมเนี่ย เพิ่นเขียนมาแบบนี้ครับ ที่ปู่ภูมิมาเขียนให้พระอาจารย์ในฝันเพิ่น ในนิมิตเพิ่นเนาะ 694 นะครับ 72เนี่ย เขียนไว้ข้างหน้าซึ่ง72นี่ที่เพิ่นเขียนมาก็มาตรงกับตัวนี้ ตัวแรกที่ปู่เพิ่นมาให้ไว้ครับ แต่ว่าปริศนาที่หลังมาเนี่ยที่มาเขียนก็ยังติด72มาอยู่ นะครับแต่694เป็นเลข3ตัวครับ ครั้งแรก72เป็นเลข2ตัวแต่เบื้องเลข7ครับ มีลูกศรชี้มาใส่เลข9นี่คือจุดที่ว่าเขาจะต้องมาวิเคราะห์กันครับถ้าให้ตามที่แอดวิเคราะห์เบิ่งเนาะ คิดว่า เลข3ตัวเนี่ย ที่ปู่เพิ่นให้เนี่ย มีความเป็นไปได้ครับ2อย่าง ก็คืออันนี้เลยครับตรงๆเลย694 694ตรงๆนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ เอา6มาแทน7ครับ เป็น794นะครับ ถ้า694เนี่ยมันจะบ่มีเลข7 FC หลายท่านติดตามแนวทางของอาจารย์สมาน ซึ่งงวดนี้เพิ่นให้เลข7มา เลขเม็ดเดียวอาจารย์สมาน เพิ่นก็บ่หลุดมาโดนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า7มาอาจจะเป็น794ก็ได้ครับผม นะครับ2นี่ตัดออก6ตัดออกเป็น794นะครับเพราะฉะนั้น ตัวเลขมันจะเขียนได้ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ถ้าจับตาม แอดวิเคราะห์อันนี้คือส่วนตัวครับผม ก็จะเป็น694 794แล้วถ้าเป็น2ตัวก็94เลยครับ เลข94นี่ที่จริง แอดก็คิดมักได้ใจอยู่เด้ เพราะว่านี่ ประมาณ3คืนที่ผ่านมาเลยนะครับ3คืนแล้ว3มื้อก่อนเนี่ย ฝันครับฝันเกี่ยวกับบ้านเจ้าของนี่แหละ ฝันเห็นพายุใหญ่พัดมาครับ อยู่ในบ้าน พัดมาแต่ทั้งนอกทงคนแหละพายุง่วงช้างพายุหมุนใหญ่แอดจะได้แลนขึ้นเฮียนเนาะขึ้นบ้าน แล้วก็ บ้านเลขที่49ครับบ้านเลขที่ ก็เลยปิดประตูบ้านแล้วก็ไปหลบอยู่ในบ้านเจ้าของนั่นแหละ พายุใหญ่พัดโหมกับน้ำมายังแห้งบ้านนี่โยไปโยมาโยมาโยไปสิพังแลบ่พังแลครับ ผ่านไปสักพักหนึ่งครับพายุสงบครับ แต่บ้านยังอยู่ครับ บ้านเลขที่49ยังอยู่คือเก่า ตอนนั้นตื่นเช้าขึ้นมาก็เลยมานั่งคิดว่า หรือว่าเลขตัวเก่าจะมาเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันเคยออก594มันบ่ครับ ก็เลยคิดว่าหรือว่า49จะมาออก ความฝันแอดนี่คือก่อนที่พระอาจารย์เพิ่นจะ ปู่เพิ่นจะมาเขียนให้นะครับคือคิดมักอยู่ในใจเจ้าของก่อนหน้านั้นแล้ว บังเอิญตัวนี้มาตรงกันก็เลยว่า94นี่เป็นไปได้บ่ที่จะมา เอา กับประมาณนี้ครับผมถ้าสรุปแนวทางตัวเลขอาจารย์ไข่ ตีปริศนานะครับตามมุมมองของแอดครับผม แต่ว่าหากมี FC ท่านใด มักตัวอื่นสิจับเป็นอย่างอื่นครับอันนี้ก็แล้วแต่พิจารณาไผมั่นครับผมเพราะว่าบุญไผบุญมั่นครับผม เพิ่นให้ตัวเลขมาแล้วครับ สองงวดก้อนหน้ามันเข้ามาทีละ2ตัว2ตัวครับซึ่งมันก็เข้าหลักร้อยหลักสิบเนาะเข้ามาหลักร้อยหลักสิบงวด594ไปเข้าหลักร้อยหลักสิบงวดที่ผ่านมา583ครับ เข้าหลักร้อยครับหลักหน่วยครับ เพราะฉะนั้นเข้ามาลุ้นกันงวดนี้ครับว่าจะมาตัวไหนจะมาตามที่แอดวิเคราะห์บ่ครับเพราะฉะนั้นเลข2ตัวนะครับจะมี72กับ94ครับที่แอดมักครับ ส่วนเลข3ตัวครับนี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวกันครับ77เป็นตัวกันครับผม เอาก็คือสิชัดเจนพอสมควรครับผม ถ้า FC ท่านไหนมักชอบกับแอดกับ จัดตามได้ครับผมถ้าบ่มักจับเองได้ตามที่ชอบครับผม เอาคลิปนี้แอดก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวพบพ้อกันไว้คลิป